มื้อนี้ปรากฏว่าลมดีดีค่ะ ทางบ้านเพื่อนๆลมดีบ่ค่ะ อยู่นี่ละลมส่วยๆอยู่พู้นน่ะ ใบไผ่สีกันดังสวดสาดสวดสาดค่ะ บรรยากาศแบบนี้คันบ่นอนเว็นก็นั่งจิบเบียร์เย็นๆเท่านั้นแหล้วแม่นบ่ล่ะหมู่เจ้าว่า <laughs> เอาค่ะ มื้อนี้มาย่างจักหน่อย ไคก็นอนเนาะค่ะ ย่างจักหน่อย ย่างพอได้กำลังแข้งกำลังขานั่นล่ะ ย่างมาก็มาพ้อหน่อไม้ซั้นตั่วนะคะ กอไผ่ทางนี้ก็พ่อปลูกไว้เป็นรั้วเป็นแดนนั่นล่ะค่ะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเป็นแดนไว้ค่ะ พอได้ใช้ลำพอได้กินหน่อ บ่ได้ปลูกเป็นไร่เป็นผืนคือเขาเดะค่ะ ปลูกเรียงกันยาวยาวจั่งซี้นะ นำแดนนำคูสานำหยังไปนะคะ ยามเก็บก็แล้วแต่สิย่างฮอดไสค่ะ <laughs> คันผู้ใดอยากได้ก็มาเอาบ่แพงเดะค่ะ มาเอาไปกินได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่าเอาหลายไปขายก็แล้วกัน <laughs> ส่ำสิอยากสิกินสิฝากพี่ฝากน้องนี่ได้เลยนะคะ มาตัดเอาเลยบ่แพง แต่คันสิให้ตัดไปส่งนี่ ฮ้วย อยากเมื่อยอยู่เดะค่ะ เพราะว่าการขนส่งนี่ทางมานาลำบากอยู่เดะค่ะ <laughs> เอาค่ะ มื้อนี้เห็นหน่อไม้แล้วก็คันไม้คันมือ ตัดจักหน่อยค่ะ ตัดจักหน่อย บ่เอาหลายดอก เอาไปบ่ไหวค่ะ คันมื้อใด อั่น เอารถใหญ่มาก็ไคอยู่นะคะ มื้อนี้มอเตอร์ไซค์ค่ะ นี่ แล้วเบิ่งดูล่ะ ออกหน่อดีดีค่ะ ไผ่อันนี้เอิ้นว่าไผ่ตงลืมแล้งนะคะ ออกหน่อนี่ตลอดปีค่ะ แต่ว่ายามหนาวนี่บ่ออกนะคะ ยามหนาวบ่ออก แต่ว่ายามร้อนยามฝนนี่ออกดีค่ะ แม่นแท้ยามฝนยามนี่ล่ะ โอ๊ย ออกคักออกแน่ ถ้าเป็นยามร้อนนี่ก็ออกอยู่ค่ะ แต่ว่าหน่อบ่มุกปานใดเนาะ แต่ถ้าสูบน้ำใส่นี่ ฮ้วย ให้ว่าซากลากปานยามฝนค่ะ บ่ต่างกันเลย ให้ลูกดกนะคะ เป็นตามีติดรั้วติดสวนไว้อยู่เดะ ลำก็แข็งก็แก่นดีค่ะ เป็นตา อั่น ได้ใช้ประโยชน์ดีอยู่ อยู่นี่ก็พอได้เฮ็ดรั้วเฮ็ดฮาวญ้อนอยู่เดะค่ะ เฮ็ดคอกไก่ เฮ็ดสะพาน เฮ็ดอันนั้นอันนี้ เฮ็ดค้างบักบวบบักถั่วก็ได้ใช้ไม้อันนี้ล่ะค่ะ พู้นน่ะค่ะ ออกหน่อดีนะคะ ผู้ลางคนเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เอาไปขายนะคะ ก็ขายแหน่อยู่ดอกค่ะ ถ้าขายเป็นหน่อสดสดจั่งซี้เลยนี่มันก็ถูกเนาะค่ะ มันหลายเนาะ ของผู้ใดก็มี ของผู้ใดก็หลายอยู่ตลาดว่าซั้นก็กองเอ้เล่อยู่เดะค่ะ แต่มื้อใดคันบ่คร้านก็เฮ็ดเป็นชุด อั่น แกงค่ะ ฝานซะแล้ว แล้วก็ อั่น เอาน้ำยานางใส่ให้เพิ่นนำจั่งซี้แหมค่ะ มีบักพริก มี อั่น ใบผักอีตู่ใส่ถุงไปนำชุดละห้าสิบบาทจั่งซี้ก็ได้ขายอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าขายดิบขายดี ก็เลยประสบกับคร้านนำนั่นล่ะค่ะ <laughs> ก็เลยบ่ค่อยได้เอาหน่อสดไปขายนะคะ ถ้าแม่ค้าเพิ่นบ่มารับเอาอยู่สวนนี่ก็บ่ตัดออกไปเนาะค่ะ ปล่อยไว้ อั่น เป็นลำนะคะ ช่วงหลังหลังมานี่เป็นบ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มตั่วนะคะ กว่าสิว่าจั่งซั้นนี่เห็นหน่อไม้บ่ได้ คันไม้คันมือ อยากสับโลดนะคะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเอาแนวไว้ให้แหน่ ซำกิ่งไว้ให้แหน่ ขายบ่ว่าซั้นว่าซี้นะคะ อยากได้มาตัดเอาเลยค่ะ มาตัดเอาไปซำเลย ซำจั่งซี้ก็เกิดจั่งซี้เลยค่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดง่ายนะคะ มาตัดเอาโลดบ่แพงจักหน่อยค่ะ เทิงหน่อเทิงแหนง อยากได้แบบใดนะคะ เอาค่ะ จวดเฮาบัดทีนี้ พู้น การปาดหน่อไม้นี่เคาะก่อนนะ หลายคนเพิ่นก็ถามเคาะเฮ็ดหยังนะ เคาะเพื่ออะไร เคาะทำไม ว่าซั่นว่า เหลียวเบิ่งเลยค่ะเพื่อนๆ เบิ่งดูแม่นหยังหั้นไต่รวยๆอยู่หั้น ลองบ่เคาะเบิ่งแล้วอีแม่เอ๋ย มือโปลกปกพู้นเด้ค่ะ ตัดหน่อไม้แต่ละรอบนี่บางคนว่าคือเอา เอาคือบ่ใส่ถุงมือนะคะ บ่ถนัดค่ะ บอกเลยว่าเฮ็ดอิหยังแล้วใส่ถุงมือนี่บ่ค่อยถนัดนะคะ เอามือเพียวๆนี่เลยใส่เลยนะคะ เคาะแล้วมันก็สิไต่รวยๆหนีเนาะ แล้วเราก็จั่งตัดง่ายขึ้นนะคะ พูดถึงว่ามันก็บ่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกค่ะ แต่ว่ามันก็ลดปริมาณมดได้เนาะค่ะ จักมันแซ่บมันหวานหม้องใดมาหาจ๋อหน่อไม้มดก็ได้ <laughs> เนาะ <laughs> นี่ล่ะค่ะ คันเผลอบ่ได้เด้อค่ะ บ่ได้ย่างมาฮอดทางนี้ก็หน่อยาวนะคะ ยาวๆแบบนี้ถามว่าเอาไปกินได้เบิดเทิงเบิดบ่ก็บ่ดอกค่ะ มันก็มีบ้องมีหม้องแข็งๆเราก็ตัดออกนะคะ แต่ถ้าหน่อส่ำนี้ก็พอดีนี่ แต่ว่าสองหน่อนี่ยาวโพดนะ แต่จำเป็นต้องตัดค่ะ เพราะว่าเราไว้ลำ อั่น แต่ละกอนี่ไว้จักสี่ห้าลำก็พอค่ะ ลำใหม่เนาะ นี่เห็นบ่ ตัดออกเลยค่ะ มันเกิด เกิดเบียดกันคักโพดก็บ่ดีค่ะ แหย่คักโพดนะคะ อุ้มใหญ่เนาะ อันนี้ลำพังจุ่มเดียวเด้อค่ะนี่ เอ้ย สี่หน่อ พู้นน่ะ ฝั่งทางนี้ค่ะ เห็นฮอยเป็นเงาเป็นเงาบ่คะ อันนี้คือฮอยหน่อที่ฮอยที่ตัดไปนะคะ ถามว่าผู้ใดมาตัดก็บ่รู้คือกันค่ะ <laughs> ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาโลดค่ะ ผู้ใดอยากกินก็มาเอาได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสิให้เอาไปฝากนี่ก็คือว่านั่นล่ะค่ะ ทางมานามันก็ทุลักทุเลอยู่ ทางมาไร่นี่ มันก็ลำบากจักหน่อยอยู่ค่ะ คันเอาไปฝากก็ต้องมีค่าคูค่าคายเนาะ จักขวดสองขวดเนาะ น้ำบักตูมจัก <laughs> จักโบกจักหยังว่าไปเนาะ โอ้ยเนาะ เห็นว่าก็ได้ <laughs> เอาค่ะ สำหรับมื้อนี้ตัดเท่านี้ก็พอก่อน เดี๋ยวเอากลับบ้านบ่ไหวค่ะ ว่าสิพาย่างเลาะจักอ้อมแดนเบิ่งกอหน่อไม้แหน่ว่าก็คือสิย่างบ่ฮอดดอกค่ะ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว เมือบ้านค่ะ บัดทีนี้ไปปอกหน่อไม้ไปสับหน่อไม้ค่ะ ช่วงนี้ใช้ชีวิตแบบสับอีหลีเด้อค่ะ สับแต่หน่อไม้ส้ม <laughs> มือหมุนอุ่ยปุ้ยแล้วล่ะนะคะ อ๋อ เว้าเรื่องหน่อไม้ส้มคิดพ้อล่ะค่ะ บัดทีนี้ผู้ใดอยากได้หน่อไม้ส้มฟังทางนี้เด้อค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หน่อไม้ส้มนี่ล่ะ หน่อไม้ออร์แกนิกค่ะ บ่ใส่สารเคมีนะคะ เฮ็ดแบบโฮมเมดสูตรคุณยายสูตรต้นฉบับ บ่ดำ บ่เหม็น บ่ส้ม บ่เค็มนะคะ พอดีพอดี ผู้ใดอยากได้สะกิดมาเด้อค่ะ ราคามิตรภาพค่ะ